และนี่ก็คือเครื่องเป่าลมไร้สาย XGT สี่สิบโวลต์ Max ที่เป็นเครื่องเป่าลมรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Makita ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดจับถนัดมือ และยังมีการใช้งานที่หลากหลาย เอ เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จี มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วแบบอิเล็กทรอนิกส์ สี่ ระดับ ขับเคลื่อนพลังด้วย BLmotor ซึ่งเป็นมอเตอร์ที่ทรงพลังและทนทานมากกว่ามอเตอร์ธรรมดา ด้ามจับเป็นแบบยางกันลื่น ทำให้มีความรู้สึกนุ่มจับกระชับมือ และยังมาพร้อมระบบป้องกันการกดสวิตช์เมื่อไม่พร้อมใช้งาน เครื่องรุ่นนี้ยังมีระบบล็อกสวิตช์ค้างไว้เมื่อต้องการใช้งานอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี ช่วยส่องสว่างในที่ทำงาน ด้านหลังเครื่องยังมีฟิลเตอร์มาให้ถึง สอง ชั้น เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมถูกดูดเข้าไปสู่ตัวเครื่อง ขนาดของหัวเป่าจะมีขนาดอยู่ที่ สิบสาม มิลลิเมตร และการเปลี่ยนหัวเป่าชนิดต่างๆ ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย เอ เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จี ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ XGT สี่สิบโวลต์ แม็ก ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพและพลังอย่างสูง และภายในชุดก็จะมีหัวเป่าแถมมาให้ด้วยถึง ห้า ชนิด อย่างแรกจะเป็นหัวเป่าเบอร์ สาม ที่จะใช้ในการเป่าลมในพื้นที่แคบ ตามขอบตามมุมหรือพื้นที่ชิดผนัง ต่อมาจะเป็นหัวเป่าเบอร์ เจ็ด ที่จะใช้ในการเป่าฝุ่นตัวกรอง หรือไซส์กรองเครื่องปรับอากาศ ต่อมาจะเป็นหัวเป่าเบอร์ สิบสาม จะใช้สำหรับการทำความสะอาดทั่วไป หรือใช้ในการสูบลมสระน้ำหรือเบาะลมขนาดใหญ่ ต่อมาจะเป็นหัวเป่ากว้างที่จะสามารถเป่าสิ่งสกปรกหรือของเหลวออกจากโต๊ะทำงานหรือรถยนต์ หัวเป่าลมสุดท้ายจะเป็นหัวเป่าแคบที่ใช้สำหรับการเป่าลมหรือดูดลมของเล่นชายหาด หรือวัสดุพลาสติกเป่าลมที่คล้ายกัน หรือถ้าต้องการดูดลมออกต้องใช้ร่วมกับอุปกรณ์ชุดท่อลมถึงจะสามารถดูดลมออกได้นะครับ และถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจสินค้าหรืออุปกรณ์ต่างๆของทางบริษัทนะครับ ก็สามารถสอบถามหรือเข้าไปดูสินค้าได้ที่ช่องทางตามที่ขึ้นอยู่ตามนี้ได้เลยนะครับ